สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้มาดูว่า ทำไม ถนนเส้น พระราม4ครับมุ่งหน้าสะพานไทยเบลเยียมครับช่วงนี้เป็นช่วงที่รถติดสะสมมากครับเช้าๆครับเพราะอะไรครับ ทั้งที่เลนขวานี้เป็นเลน ขึ้นสะพานนะแล้วก็สามารถข้ามไป หัวลำโพงได้เลยจะเป็นสะพานข้างหน้าเราจะเป็นสะพานไทยเบลเยียมใช่ไหม แล้วก็เป็นสะพานไทยญี่ปุ่น แล้วก็ข้ามไปจนไปถึง สะพานเหลืองคือเส้นนี้ไม่มีไฟแดงคือสามารถตรงยาวได้เลยแต่ทำไมรถถึงชะลอตัวครับ ที่รถชะลอตัวเนื่องจาก แถวเนี้ยเป็น ส่วนมากเป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศครับซ้ายมือเราแถวเนี้ยทั้งซ้ายทั้งขวาเลย คนที่สัญจรที่ไปทำงานเช้าๆก็ต้องมาเส้นนี้ พอเขารีบ รถ เลนขวาเนี่ยเป็นเลนที่วิ่งได้ง่ายใช่ไหม รถที่จะออกซ้ายก็บางที่ก็เขารีบเขาแล้วมาเลนขวาไง พอถึงทางเข้า เขาก็จะไปขอเบี่ยงเข้าไปตัดหน้ารถคันอื่นคือไม่ต่อแถวเข้าไปอ่ะก็คือมาแทรกอ่ะ มันก็เลยทำให้รถที่เราจะตรงไปครับ มันชะลอตัว ซ้ายมือเนี่ย ถ้าหลัง7 โมงหรือว่า8 โมงก็หนักกว่านี้ครับตอนนี้ยังเช้าอยู่ฮะยังไม่ถึง7 โมง ยังรถยังวิ่งได้ปกติอยู่เดี๋ยว มาดูตอนเราขึ้นสะพานไทยเบลเยียมนะ วันนี้ไม่ติดมากวันจันทร์ ครับแต่ ถ้าออกช้ากว่านี้ก็ติดนะฮะ ซ้ายมือเราเนี่ยจะไปสาทรใต้ กับวิทยุ ซ้ายสาทรใต้ขวาวิทยุ มีไฟแดงฮะ พอมันติดอย่างเงี้ย ผมจะตรงไปใช่ไหมผมชิดขวา พอ ซ้ายมือเราเนี่ยรถจะลงสีลมกลับไป จุฬาได้ ขวาจุฬาซ้าย สีลม พอมาถึงตรงนี้ รถที่จะเข้าออฟฟิศเขาก็จะชิดซ้ายเพื่อจะไป สีลม เห็นไหมครับพอเรามองไปเห็นไหมมีรถเริ่มเบี่ยงออกเยอะใช่ไหมครับ เพื่อจะไปติดไฟแดง แล้วก็ไปแถว สีลม ศรีพยาสุรวงศ์ วันนี้ไม่ติดมากนะครับวันนี้ไม่ติดมาก คือรถผมอ่ะเส้นตรงเนี่ยผมไปได้เลย เห็นไหมฮะแต่ถ้าวันที่มันติดมากๆเนี่ย โหจะแบบเป็นริมเป็นริมเลยครับซ้ายมือเราครับคือเข้าไม่ได้วันนี้ผมมาเช้าเนี่ยโชคดีเลยเนี่ยมันไม่ติด นี่เป็นสะพานไทยญี่ปุ่นนะเมื่อกี้ไทยเบลเยียมสะพานแรกไทยเบลเยียมนี่สะพานไทยญี่ปุ่น สะพานนี้จะยาวไปจนถึงทางลง สะพานเหลือง คือสะพานไทยญี่ปุ่น ถ้ามาทำงานผมก็ ตื่นเช้าครับออกจากบ้านประมาณ 6:20 ตอนนี้ 6:44 ก็ วันนี้รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ขับมา20กว่านาทีก็ถึงสามย่านแล้วเห็นไหม หัวลำโพงสามย่าน ถ้าชิดขวาลงเป็น สามย่านนะ แต่ผมจะชิดซ้ายไปเพราะว่าผมจะไปลงสะพานเหลือง จะตรงไปหัวลำโพงแหละเพราะว่าผมไปทำงานแถวศิริราช ก็ต้องผ่านเยาวราชนะครับเช้าๆผ่านเยาวราชเช้า ซ้ายมือเนี่ยตรงนี้ที่เห็นสวยๆคือวัดหัวลำโพง ขวามือเป็นห้างสรรพสินค้าสามย่านมิตรทาวน์สามย่านมิตรทาวน์ที่เปิด24ชั่วโมงนะครับใครที่ไม่มีอะไรทานดึกๆมาสามย่านมิตรทาวน์มีอะไรทานถ้ามาเที่ยวแถวนี้ เนี่ยเป็นทางลง หัวลำโพงแหละ แต่ข้างหน้าเป็นแยกสะพานเหลือง แยกสะพานเหลือง เมื่อก่อนน่าจะมอเตอร์ไซค์ห้ามขึ้นสะพานไทยญี่ปุ่นไทยเบลเยียมนะแต่ทุกวันนี้เขาน่าจะอนุโลมให้ขึ้นได้เพราะว่ามีการไปแบบขอร้องกันว่าให้อยากขึ้นนะอยากขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่รู้อีโนอีเหน่ก็อยากขับก็ขับไม่เป็นไรเราก็ระวังเอาครับอย่าไปยุ่งกับเขา ตัวใครตัวมันดูแท็กซี่คันนี้จะผ่าไหมไม่กล้าผ่า <laughs> ไม่กล้าผ่าไม่กล้าผ่าแต่แถวนี้ ซ้ายมือเราเนี่ยรถเลี้ยวตรงฝั่งโน้นเลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนนะ